สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ความเดิมตอนที่แล้ว พวกคณะเดินทางกลับเข้าเมืองอีกครั้ง หวังคิดไขปริศนาสุดท้าย นั่นก็คือรูปปั้นใจกลางจัตุรัส แม้ว่าจะมีพวกชาวเมืองมาขวาง แต่ก็หาได้หยุดพวกคณะเดินทางได้ไม่ พบมาถึงรูปปั้นก็ดึงด้ามมีดที่ปักคาอกออกในทันที มีดถูกดึงออก บางสิ่งได้ขยับอยู่ภายในรูปปั้น มันเคลื่อนคล้อยขยับ กระทั่งทำให้รูปปั้นนั้นมีชีวิต ท่ามกลางความปิติของพวกชาวเมือง คิดว่าพระแม่ที่พวกตนเคารพนับถือมาจุติอีกครั้ง ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชาวเมืองผู้หนึ่งที่ยืนเบื้องหน้าพระแม่ หรือรูปปั้นอันมีใบหน้าดั่งอสูร แค่เห็นก็ชวนให้ขนลุกสยองพองขน แต่ทว่าหาได้เป็นปัญหากับชาวเมืองคนนี้ไม่ เขากล่าวบทสวดสรรเสริญต่อหน้า ใบหน้านั้นก้มต่ำ น้ำตาที่เอ่อนองค่อยๆไหลออกมาอาบแก้ม พร้อมตัวค่อยๆย่อ ซึ่งขณะย่อตัว พระแม่หรือรูปปั้นปีศาจก็ยื่นหน้าเข้ามาเทียบกับแก้มของชาวเมืองที่อยู่ตรงหน้า ปากอันเคยแสยะยิ้มหุบปิด หน้าหันมองตัดไปทางพวกคณะเดินทาง ที่กำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ต่างจากพวกชาวเมือง เพียงแค่หันกลับมามองทางข้างหลัง ก็บอกได้เลยว่า ชาวเมืองพวกนั้นได้ตายหมดสิ้นแน่ รูปปั้นที่ว่านั้นมันไม่ใช่สิ่งปกติ แต่ก็คือปีศาจดีๆนี่เอง วิ่งไปสังเกตไป เวลาก็ล่วงเลย รูปปั้นพระแม่ค่อยๆยืน หันมองรอบๆตัว ด้วยการหมุนเกือบจะรอบ แล้วก็หันตรงมาที่พวกตน ช่างน่าแปลก มันแตกต่างจากอุปนิสัยของสัตว์ประหลาดโดยสิ้นเชิง พวกคณะเดินทางคิดสิ้นไม่ถึงอึดใจ เจ้าสิ่งที่ใกล้เคียงกับปีศาจที่ว่านี้ มันก็ค่อยๆเดินมุ่งตรงมาทางพวกคณะเดินทาง ตามเส้นทางที่แหวกออกของเหล่าผู้ศรัทธา โดยหาสนใจพวกเขาไม่ ใบหน้าของมันค่อยๆกลับมาเปื้อนยิ้มอีกครั้ง ชวนให้สยดสยองพองขน เสียงตะโกนโวกเวกโวยวายของเหล่าผู้หนีตาย บอกให้เร่งฝีเท้า ดังซ้ำไปซ้ำมา ลุงคมเห็นเงาดำๆของพวกผีตายโหง หลังจากวิ่งออกจากบริเวณจัตุรัสได้สักพักหนึ่ง แผนการเดิมถูกนำกลับมาใช้ นั่นก็คือวิ่งแทรกตัวผ่านช่องพวกผีตายโหง ทุกคนทำตามแผนการนี้แล้วรอดมาได้ยังจุดหนึ่ง เบื้องหลังเหล่าผีตายโหงก็เริ่มจะชุกชุม ปิดกั้นเส้นทางแน่น หาได้มีช่องว่างพอที่จะรูปปั้น หรือสิ่งใดจะแทรกเข้ามาได้ ความวางใจเกิดขึ้นได้ไม่ถึงเศษเสี้ยววินาที เสียงระเบิดลูกเล็กๆเกิด พร้อมๆกับมีลมพัดเข้าตีใส่ พวกคณะเดินทางที่แอบอยู่ในฝูงผีตายโหง ดวงตาทุกคนเบิกโต เมื่อเห็นว่ารูปปั้นพระแม่ ยืนจังก้าอยู่ด้านหน้าห่างไปไม่ไกลนัก โดยค้างอยู่ในท่ายกมือข้างหนึ่งขึ้น เงาดำๆตามที่ลุงคมเห็นได้หายไป ส่วนพบกับพี่ใหญ่ที่เห็นชัดๆว่าผีตายโหงที่เคยใช้เป็นผลในแผนการโล่ป้องกันครั้งนี้มันโดนกำจัดได้โดยง่ายเป็นที่ซึ่งไม่แปลกใจว่าเหตุใดเหล่าผีตายโหงไม่กล้าเข้าใกล้จัตุรัสนักขณะที่พวกคณะเดินทางได้รู้ฤทธิเดชของพระแม่ปีศาจเพียงแค่โบกสะบัดมือก็สามารถสังหารเหล่าผีตายโหงอันเป็นภัยกับพวกตนได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันก็ไม่มีทางเลือกมากนักเท้าก็ต้องย่างก้าวเดินต่อแม้ว่าแผนการโล่ผีตายโหงมันไม่ได้ผลแต่หากถ่วงเวลาได้สักวินาทีเดียวมันก็ดีไม่น้อยคิดได้เช่นนี้ทุกคนก็ยังคงทำตามแผนการกันต่อแต่ทว่าความคาดหวังมันผิดมหันต์หลังจากพวกผีตายโหงเริ่มจะเกรงกลัวสิ่งที่มันเผชิญว่าสิ่งนี้หาใช่เหยื่อพวกมันไม่ได้เป็นผู้อยู่บนสุดของชั้นนักล่ายังมีสิ่งที่เหนือกว่าพวกมันอีกผีตายโหงหลายๆตนต่างหลีกหนีเปิดทางให้กับรูปปั้นปีศาจที่กำลังเดินฝ่าเข้ามาพวกคณะเดินทางเห็นเบื้องหน้าคือทางออกนอกเมืองคิดได้ว่าจะไปตั้งหลักในป่าที่ถูกลืมอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อวิ่งเกือบจะถึงทางออกเงาดำขนาดใหญ่โผล่มายืนขวางทางพร้อมๆกับเสียงคำรามที่เสียดแก้วหูดังจากไอ้รูปปั้นพระแม่ปีศาจผู้กำลังไล่ล่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายลงหลังจากเสียงคำรามสิ้นลงผีตายโหงทุกตนที่อยู่ในบริเวณต่างหันมาจับจ้องพวกคณะเดินทางเป็นสายตาเดียวกันร่างเคลื่อนคอยขยื่นมุ่งตรงมาในจุดเดียวราวกับว่ามันมีความคิดต่างจากนิสัยในก่อนหน้าผีตายโหงที่เข้ามาใกล้ตนแรกถูกพบชายหนุ่มสังหารโดยมีดหมอที่ถือมันง่ายดายไม่ได้ยากเท่าไหร่นักร่างของผีตายโหงตนที่ลองดีถูกชายหนุ่มเล่นงานนั้นแปลเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าล่องลอยไปสู่ชั้นบรรยากาศแต่ทว่ายังไม่หมดแค่นี้พวกผีตายโหงตนที่เหลือยังคงด่าหน้าเข้าใส่ลุงคมจึงใช้บทสวดบาลีที่ร่ำเรียนใช้ปราบผีจากสหายหลายๆคนที่ตนเคยไปคลุกคลีแต่ทว่ามันก็ทำได้เพียงแค่เล่นงานให้ผีตายโหงชั้นปลายแถวมีท่าทางเจ็บปวดชะงักเท่านั้นไม่ต้องพูดถึงตนที่มีความร้ายกาจเหนือกว่าพวกมันแทบจะไม่รู้สึกกับคาถาของชายวัยกลางคนเลยสักนิดส่วนสอนควักปืนออกมายิงใส่ไปที่ผีตายโหงแน่นอนว่าลูกกระสุนทะลุผ่านร่างของพวกมันทำให้หญิงสาวหันปลายกระบอกปืนชี้ตรงไปยังรูปปั้นปีศาจที่กำลังเดินเข้ามาใกล้กดไกยิงจนหมดแม็กรูปปั้นพระแม่ร่างสะบัดในทุกๆครั้งที่ลูกกระสุนกระแทกเข้าตัวแต่เมื่อนัดสุดท้ายยิงมาโดนรูปปั้นที่ว่านี้ก็ขยับเขยื้อนอีกครั้งหนึ่งลูกกระสุนของหญิงสาวทำได้เพียงแค่เจาะรูร่างรูปปั้น จนเห็นแสงรอดผ่านจากอีกฝั่งหนึ่งทางลุงสาคิดหาวิธีเช่นกันแกบอกให้พบภาวนาคิดถึงตะเกียงเจ้าพายุหวังให้มันโผล่กลับมาช่วยชีวิตพบอีกครั้งคำแนะของลุงสาเข้าทีนักพบรีบทำตามอย่างแกว่าแต่ด้วยที่ไม่มีสมาธิเพ่งจิตอันเนื่องจากต้องรับมือกับพวกผีตายโหงที่ด่าหน้าเข้าใส่เพราะคำสั่งของรูปปั้นพระแม่ไปด้วยจึงทำให้ไม่สามารถเรียกตะเกียงมาได้ลุงสาจึงบอกให้ผู้พอที่จะสกัดภูตผีได้ทวงเวลาเหล่าผีตายโหงให้พบมันเพ่งสมาธิเรียกตะเกียงเจ้าพายุมันเป็นทางออกเดียวให้รอดชีวิตขณะบอกเสนอวิธีหางตาก็เหลือบไปเห็นพี่ใหญ่ที่กำลังหดหัวมีท่าทางกลัวจนตัวสั่นลุงสาไม่รอช้าเดินเข้าไปตบหน้าเสียงดังจนทุกคนหันมามองพร้อมกับคำพูดติดอ่างของแกเป็นถึงคนที่มีเชื้อสายอาคมอยู่ในหมู่บ้านกับผีตะเคียนผิวกายสีดำแต่กลับกลัวผีตายโหงพวกนี้กับรูปปั้นขยับได้โง่ๆทำไมมันน่ากลัวมากกว่าผีตะเคียนตนนั้นหรือลุงสากล่าวติดติดขัดขัดแต่ก็พอจับใจความได้พี่ใหญ่ที่ได้ฟังทุกคำทุกประโยคเหมือนจะได้สติก่อนตอบกลับลุงสาว่าไม่เลยผีตะเคียนผิวกายดำนั้นน่ากลัวกว่าเยอะ พูดจบแกก็ลุกขึ้นบอกให้พบโยนมีดหมอให้กับตนพบยังคงงุนงงแต่ก็ทำตามโยนมีดหมอให้กับพี่ใหญ่ทันทีที่พี่ใหญ่รับมีดหมอมือกำสัมผัสแน่นแกก็พุ่งสลับหน้าที่แทนชายหนุ่มฟาดฟันกับผีตายโหงที่พุ่งเข้ามาใส่แต่ด้วยที่แกไม่ใช่ผู้ครอบครองทำให้การต่อสู้แม้เพียงผีตายโหงปลายแถวเล่นเอาเฉียดไปเฉียดมาจนหืดขึ้นคอระหว่างนี้พบตกใจในสิ่งที่พี่ใหญ่ทำเพราะไม่คิดว่าพี่ใหญ่จะใช้มีดหมอได้นึกว่ามีเพียงแค่ตนขณะพบกำลังมองพี่ใหญ่บอกให้ชายหนุ่มไปทำหน้าที่ที่ควรทำทุกอย่างอยู่ในมือของพบแล้วณขณะนี้ชายหนุ่มรีบเพ่งจิตมองยังพื้นหวังให้ตะเกียงเจ้าพายุนั้นออกมาแต่ทว่าก็ไม่มีสิ่งใดปรากฏด้วยที่ฝูงผีตายโหงบีบวงแคบยิ่งขึ้นเรื่อยๆพี่ใหญ่ก็เริ่มจะเอาไม่อยู่ทำให้แกตะโกนบอกให้พบเร่งพบตะโกนบอกด้วยน้ำเสียงรนรานว่า มันไม่ออกมาไม่รู้ทำไม ลุงสาที่อยู่ใกล้ๆจึงเข้ามาบอกกับพบให้นึกถึงตอนตะเกียงโผล่ออกมาให้ใช้ความคิดตั้งจิตแบบเดียวกันชายหนุ่มจึงหลับตาหวนคิดถึงตอนนั้นใบหน้าของพบเริ่มขยับคิ้วขมวดแทบจะผูกชนกันเหมือนกับโบแต่ทำยังไงตะเกียงที่ว่าก็ไม่โผล่ออกมาสักทีกระทั่งเสียงแหกปากร้องจากพรรคพวกก็ดังขึ้นพบนั้นต้องลืมตาเหลือบมองปรากฏในตอนนี้ฝูงผีตายโหงมาถึงตัวพวกตนแล้วเปรียบดังความตายกำลังมาเยือนและฆ่าชีวิตทุกคนไป พบขอโทษทุกคนเสียงดังแล้วก็บอกให้พี่ใหญ่นั้นส่งมีดหมอคืนมาพี่ใหญ่เห็นว่าการถ่วงเวลาไม่เป็นผลพบทำมันไม่สำเร็จจึงโยนมีดหมอให้กับชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของและใช้มันได้ดีกว่าตนพบรับแล้วก็รีบลุกขึ้นมาปกป้องทุกคนทันทีแต่ด้วยที่ว่าวงจากผีตายโหงมันบีบแค่ถึงขนาดหลังของทุกคนชนกันทำได้เพียงแค่แหกปากร้องขอพลังจากมีดหมอคิดถึงพลังแฝงที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลาคับขันแต่นี่มันคือชีวิตจริงหาใช่นิยายไม่พลังแฝงที่พบเรียกหามันไม่มีจึงทำให้พบร้องขอวิญญาณที่เคยมาเข้าสิงตนชายชาวจีนที่ชื่ออากล้วยเช่นเคยไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระทั่งว่าฝูงผีตายโหงใกล้จะมาสัมผัสกับร่างทันใดนั้นเสียงห่ากระสุนกระดังสนั่นจนทุกคนนั้นตกใจสะดุ้งห่ากระสุนพุ่งเฉียดไปเฉียดมาแต่ที่น่าแปลกก็คือฝูงผีตายโหงต่างร้องโหยหวนและร่างสูญสลายครานี้มันพอมีพื้นที่ลุงคมไม่รอช้าสั่งหมอบในทันทีทุกคนทำตามอย่างไม่รีรอท่ามกลางห่ากระสุนที่ยังคงปลิวว่อนเหล่าผีตายโหงหลายตนดับสูญจนเริ่มจะมีที่โล่งว่างให้ได้เห็นทุกคนหันไปมองทางเดียวกันจุดที่ห่ากระสุนพุ่งเข้ามาใส่เห็นชายฉกรรจ์นับสิบชีวิตกำลังตั้งท่าประทับปืนกดไกโดยไม่ยกนิ้วออกสักคนขณะกำลังมองพวกที่เล่นงานเหล่าผีตายโหงว่าเป็นใครจู่ๆตรงกลางแถวหน้ากระดานของชายฉกรรจ์ที่กำลังประทับปืนยาวสาดห่ากระสุนเข้าใส่แยกออกเล็กน้อยเผยให้เห็นเจ้าตัวบงการนั่นก็คือวิริยะกับฟ้าทั้งคู่ยืนข้างๆกันและกำลังมองตรงมายังทิศนี้ทางพวกคณะเดินทางโดยลุงคมแกบอกให้ทุกคนหาทางออกไปจากที่นี่เพราะไม่ว่าจะเป็นผีตายโหงหรือพวกสยามเทรดดิ้งใครมาถึงตัวพวกตนก็มีแต่ความตายที่รออยู่ขณะกำลังรอจังหวะเพื่อจะหนีความโชคดีในความโชคร้ายของพวกคณะเดินทางก็เกิดขึ้นร่างอันใหญ่โตเคลื่อนที่ตรงเข้าใส่เหล่าชายฉกรรจ์นั่นก็คือปีศาจโคลนร้อยใบหน้ามันเข้าไปอย่างไม่กลัวสูญสิ้นและก็เป็นอย่างที่มันมั่นใจเพราะกระสุนอันเล่นงานผีตายโหงตนอื่นดับดิ้นไม่ได้สร้างความเสียหายให้มันมากนักเพียงแค่ว่าตอนที่มันกำลังจะดับสูญวิญญาณผีตายโหงที่มันกลืนกินจะกลายเป็นเครื่องสังเวยแล้วใบหน้าที่ปรากฏบนตัวมันจะหายไปหลังจากมันได้ฟื้นคืนชีพใหม่ซึ่งตามตัวหากนับใบหน้าผีตายโหงหรือวิญญาณผีตายโหงที่มันกลืนกินเข้าไปก็ราวๆ10 กว่าใบหน้าเห็นจะได้และบัดนี้แตกสลายไปหนึ่งลุงคมเห็นโอกาสจังหวะนี้ก็บอกให้พรรคพวกรีบลุกขึ้นแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านที่อยู่ข้างๆอันเป็นที่ซ่อนตัวอย่างดีทุกคนต่างหอบหายใจแรงแล้วก็มองหน้ากันเพื่อตรวจเช็คจำนวนว่าเข้ามากันครบหรือไม่เมื่อครบบทสนทนาที่เข้ามาแทรกต่อทันทีก็คือคำพูดกล่าวถึงพวกสยามเทรดดิ้งทำไมพวกเขามาถึงที่นี่ได้คิดว่าการใช้วิธีผ่านดงหญ้าแฝก ที่ต้องพึ่งนิสัยอันมีเมตตาช่วยชายชรานำทางไม่ใช่นิสัยของพวกสยามเทรดดิ้งแน่ๆขณะกำลังมีคำถกเบาๆไปๆมาๆระหว่างกันพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นว่า เอาเถอะตอนนี้ไม่ต้องคิดเรื่องสยามเทรดดิ้งให้ปวดหัวมากความพวกมันคงจะมากันได้แค่นี้ดูนั่น ทุกคนที่ได้ฟังคำพูดของพี่ใหญ่ก็มองตามนิ้วของแกที่กำลังชี้ไปยังพวกสยามเทรดดิ้งเข้าใจได้ทันทีเพราะปีศาจโคลนยังคงปะทะกับพวกสยามเทรดดิ้งและถัดมาก็มีรูปปั้นพระมารดารออยู่ทางรอดที่จะผ่านเหตุการณ์นี้ตามที่พวกตนเคยสัมผัสแทบจะเป็นศูนย์พบที่กำลังยิ้มเยาะกับคำพูดพรรคพวกที่เห็นว่าพวกสยามเทรดดิ้งกำลังจะจบสิ้นลงในไม่ช้าหางตาก็เหลือบไปเห็นสอนเธอมีสีหน้าอารมณ์ที่แตกต่างกว่าคนอื่นนั่นคือเศร้าสลดผสมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงพบรู้ดีในใจของเธอต้องเป็นห่วงเอ็มอดีตคนรักอยู่แน่ๆขณะที่พบกำลังสังเกตสีหน้าของสอนเห็นว่าเธอกำลังอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างชายหนุ่มรู้ดีว่าเธอนั้นกำลังคิดจะพูดคำใดออกมาจึงชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า เราไปช่วยพวกเขากันไหมสิ้นประโยคทุกคนหันพรึบมามองหน้าพบดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยโดยไม่เปล่งเสียงกล่าวถามออกมาทำให้พบหาข้อแก้ตัวบอกว่า จะว่าอย่างไงเดีย ศัตรูของศัตรูคือมิตรไม่ใช่หรือไงหากว่าพวกสยามเทรดดิ้งตายกันหมดแล้วรูปปั้นพระแม่หลงเหลือหรือแม้แต่พวกผีตายโหงหลงเหลือพวกเราอาจจะจัดการได้ยากลำบากรู้ฤทธิ์เดชของมันแล้วไม่ใช่หรือ ลุงคมพี่ใหญ่ลุงสาครุ่นคิดในคำพูดในสิ่งที่พบพูดส่วนพบเหลือบมองสอนใบหน้าของเธอเริ่มดูดีขึ้นหลังจากตนได้พูดออกไปนั่นเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสอนเธอเป็นห่วงเอ็มจริงๆไม่นานนักชายทั้งสามหันมาบอกกับพบในความเห็นเดียวกันว่าความคิดของพบมันเข้าท่าขณะที่ทั้งหมดกำลังวางแผนเพื่อจะเข้าไปช่วยพวกสยามเทรดดิ้งโดยที่พวกตนนั้นไม่โดนจับได้จู่ๆสอนก็เปล่งเสียงตกใจขึ้นมาทำให้ทุกคนหันมองเธอเห็นสายตาของหญิงสาวที่ยังจ้องไปยังกลุ่มของสยามเทรดดิ้งทุกคนหันมองตามปรากฏปีศาจโคลนร่างของมันแยกเป็นสองซีกจากกึ่งกลางถัดมาเห็นชายสวมผ้าคลุมปกปิดผิวกายมิดชิดยืนจังก้าอยู่ทุกคนรู้ดีว่าชายคนนั้นคือวิริยะไม่ผิดแน่แต่ทว่าภาพชวนตะลึงยังไม่หมดเมื่อปีศาจโคลนร่างกลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งใบหน้าที่แสดงปรากฏบนร่างของมันเหลือเพียงแค่อีกสองเสียงปืนก็ไม่มีแล้วด้วยปีศาจโคลนค่อยๆหันมาทางชายสวมผ้าคลุมท่าทางของมันดูอาฆาตแค้นไม่น้อยแต่ทว่าชายชุดคลุมหรือก็คือวิริยะไม่มีท่าทีเคลื่อนไหวราวกับว่าเขานั้นไม่ได้ยี่หละกับศัตรูที่อยู่ตรงหน้าหรือปีศาจโคลนแม้แต่ศัตรูที่อยู่ข้างหลังอย่างรูปปั้นพระแม่ที่จู่ๆหยุดนิ่งมองตรงมาทางวิริยะเช่นเดียวกันปีศาจโคลนงอกแขนทั้งสองข้างออกมาจากร่างกาย ก่อนจะยกสูงแล้วก็เหวี่ยงลงมาจะทุบร่างของวิริยะให้แหลกแต่ทว่าก่อนที่มืออันรวมเป็นกำปั้นขนาดใหญ่จะถึงตัวของวิริยะเขาทำอะไรบางอย่างจนผ้าคลุมยกขึ้นจากแรงลมไม่ถึงอึดใจผ้าคลุมก็ตกเหมือนเดิมพร้อมๆกับร่างของปีศาจโคลนที่แหลกสลายไปในพริบตาทุกคนอ้าปากค้างโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ใหญ่ก็พูดออกมาเขาทำอะไรลงไปทำไมจู่ๆปีศาจโคลนจึงตายแล้วรูปปั้นพระแม่ยืนนิ่งขนาดนั้นพบให้คำตอบคำถามของพี่ใหญ่ทันทีว่า เพราะมันกลัว พี่ใหญ่ได้ฟังก็หันมาทางชายหนุ่มพูดย้ำคำว่ากลัวไอ้รูปปั้นพระแม่ปีศาจที่โคตรอันตรายน่ากลัวตนนั้นน่ะหรือพบพยักหน้าแล้วก็พูดต่อว่า แม้จะมองไม่ชัดแต่ตอนที่ผ้าคลุมยกขึ้น ขณะกำลังจะโดนปีศาจโคลนทุบช่วงเสี้ยววินาทีที่ชายคนนั้นเขาแทงปีศาจโคลนโดยใช้อาวุธอะไรสักอย่างเข้าตรงใบหน้าที่ปรากฏบนตัวของปีศาจโคลน ก่อนที่ผ้าคลุมจะตกลงพื้น พี่ใหญ่ได้ยินยังคงไม่เชื่อสิ่งที่พบบอกพูดเสียงสูงนั่นมันแค่ไม่กี่วินาทีเองนะมนุษย์ที่ไหนจะทำได้พบหันมองหน้าพี่ใหญ่แววตาและใบหน้าของเขาแสดงออกมาถึงความพ่ายแพ้หมดรูปพร้อมกับบอกว่า เขาทำได้แล้ว สิ่งที่เรียกว่าเหนือมนุษย์น่ะ ทางฝั่งของวิริยะเหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อวิริยะเดินกลับเข้ากลุ่มโดยหาสนใจรูปปั้นพระแม่ที่กำลังยืนจ้องไม่ไอ้รูปปั้นพระแม่แผดเสียงเสียดแก้วหูอีกครั้งพวกคณะเดินทางเดาเหตุการณ์หลังจากได้ยินเสียงร้องสยองกล้าวของรูปปั้นพระแม่ได้ทันทีมันกำลังออกคำสั่งให้ผีตายโหงที่เหลือเล่นงานพวกวิริยะแต่ทว่าก็เป็นการเดาที่ผิดคาดอีกครั้งหนึ่งเมื่อพวกผีตายโหงออกอาการเก้ๆกังๆผิดแปลกจากวิสัยของมันบัดนี้ความกลัวได้เข้าไปกัดกินวิญญาณของพวกมันทำให้รูปปั้นพระแม่ยิ่งโกรธเหตุแสดงว่าเหล่าผีตายโหงที่เคยปกครองด้วยความกลัวกลับกลัววิริยะเสียมากกว่าทำให้รูปปั้นพระแม่พุ่งเข้าไปขย่ำด้วยการกัดกระชากเหล่าวิญญาณผีตายโหงที่น่าสุดแสนเวทนาตนที่1ตนที่2ตนที่3โดนสังหารต่อไปเรื่อยๆทำให้ผีตายโหงที่เหลือเกรงกลัวการดับสูญสูญสิ้นสลายพุ่งเข้าใส่กลุ่มของวิริยะอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้เหล่าชายฉกรรจ์เก็บปืนควักมีดเดินป่ายาวกว่าศอกออกมาก่อนจะเอาขวดน้ำบรรจุอะไรสักอย่างราดลงไปบนมีดจากนั้นก็พากันพุ่งเข้าใส่ผีตายโหงซึ่งแทนที่ผีตายโหงจะเป็นผู้ล่าแต่กลับว่าพวกมันกลายเป็นเหยื่อเสียเองเหล่าชายฉกรรจ์ต่างฟาดฟันเข้าใส่ผีตายโหงปลายแถวที่เหลือ พวกมันสิ้นสลายไปทีละตนทีละตนทำให้รูปปั้นพระแม่พุ่งเข้าใส่เหล่าชายฉกรรจ์ที่ว่านี้ พวกเขาเห็นก็รีบวิ่งถอยกลับ แต่ทว่าก็มีชายคนหนึ่งถอยกลับไม่ทัน จึงโดนมือของรูปปั้นพระแม่กระซวกจากทางข้างหลัง จนทะลุออกมาข้างหน้า สิ้นลมหายใจในทันที วิริยะมองจ้องไปอย่างรูปปั้นพระแม่ที่กำลังกระซวกลูกน้องของตน และสะบัดร่างทิ้งราวกับเป็นเศษขยะทำให้เขาใช้มีดหมอกรีดฝ่ามือของตนและตั้งสมาธิมั่น เอาล่ะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อวิริยะคิดจะทำอะไร โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าผจญภัย หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่